ว่าสิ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 ทธิมังคเลิศลำฤทธิเดชลือชา สุขสวัสดีวิเศษอาดิเดชใจสีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งเทพานาคูเทวบุตรเทวายุราอินผู้ ยมวราชาตุลาทั้งจีทุกที่พร้อมจากกวาลเชิญทั้งภูมิสถานเจ้าที่จึงมาพร้อมกันชมชื่นยินดีมีทั้งอาคาราศีอันวิเศษ ภายเกตแก้วสุราศีเป็นวันดีสุดขนาด อินพาพาดพร้อมจียงทั้งพระวงศ์ขาดคู่พร้อมกันอยู่ซ้อนลอนอาทิตย์จรจันทร์ละเลิก สือว่าอุตตมาลาสีมือนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโศก อุตตมาโยกอุตตมาลาสาอุตตมาไสยา อุตตมาเศรษฐา วันนี้เป็นวันลาวันดีลำเลิศประเสริฐมงคล ปูนแป้งตนแต่งแล้วผ้าขวนแก้วโยมา ไสยตุภาวังไสยมังคลาคายุโก ตุสาธุ